สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับแล้ววันนี้ผมมี comp แนะนำดีๆมาฝากครับผมเป็น comp Legend Comp สองจุดศูนย์ นั่นเองฮะซึ่งก็คือชื่อยาวมากๆครับเอาจริงๆเราเรียกว่ากาลิโอสองแสงหรือว่าเป็น Kaisa สองแสงก็ได้นะครับประเด็นก็คือตอนนี้นะครับสองแสงสามแม่งโกงมากๆครับใครจำได้คลิปที่ผมเพิ่งลงไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปฟิโอล่ากับสองแสงสามซึ่งเป็น comp ลับซึ่งมันเป็นหนึ่งใน comp ที่เอาสองแสนสามนั้นมาทำให้ฟิโอล่าแม่งโคตรโหดในตอนนี้ครับก็เลยมี comp ประมาณนี้โผล่มาอีกครับแต่จะเป็นรูปแบบของ Legend Comp ก็คือจะโหดกว่าเดิมมากกว่าอีกเพราะว่าเราใช้ตัวแพงโดยให้ Kaisa เป็นตัว carry นั่นเองครับซึ่งผมเรียกว่ามันเป็น comp Legend สองจุดศูนย์ เพราะว่าวิธีเล่นกับบอร์ดต้นเกมบอร์ดท้ายเกมมันคือ Legend Comp เปียบเลยซึ่ง Kaisa นะครับตอนนี้พอมาจับรวมกับสองแสนสามหรือว่าใส่ไอเทมดีๆเข้าไปเนี่ยเฉพาะ Kaisa เนี่ยมันจะโกงมากๆครับเพราะว่าสองแสนสามเนี่ยมันได้ทั้งดูดเลือดได้ทั้ง mana แล้วก็ได้ทั้งโบนัส damage ด้วยนั่นเองครับซึ่ง comp เนี้ยแบบแบบนี้เลยเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ flexible ได้มากมายนะครับโอเคเรามาดู comp หลักๆกันแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับอันนี้คือบอร์ดที่เราจะใช้นะครับสังเกตครับเราใช้ตัวละครค่อนข้างที่จะน้อยเพราะว่าเรามีมะฮือมาถึงสองตัวกาลิโอแล้วก็ไซออนนะครับแค่สองตัวกินที่ไปแล้วสี่ที่นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองแต่ว่ามันค่อนข้างถึกซึ่งมีประโยชน์ต่อ comp นี้มากๆครับอีกทั้งกาลิโอเป็นสองแสงอีกด้วยแล้วก็เป็นบอดี้การ์ดซึ่งก็จะมีประโยชน์กับบิทแข้งครับผมเพราะบิทแข้งเป็นทั้งบอดี้การ์ดแล้วก็ปกปักเข้าได้กันทั้งไซออนแล้วก็เข้ากับทั้งกาลิโอครับซึ่งแทงสามตัวเนี้ยถึงจะกินที่ห้าช่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแทงได้ดีมากๆครับดีกว่าแทงทั่วไปอีกเพราะว่าเรามีทั้ง ซี ซี แล้วก็ไอ้พวกกาลิโอกับไซออนเนี่ยแม่งเป็นมหึมานั่นหมายความว่ามันจะไม่โดน ซี ซี แล้วก็พอมันอยู่สองตัวเนี่ยมันจะโดน damage น้อยลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเอาจริงๆถือว่าโคตรมีประโยชน์ จับลงกับสองแสงที่เหลือครับผมก็คือมีทาริกแล้วก็มีน้องเซราฟินครับแค่นี้บอร์ดก็เต็มแล้วฮะเหลือที่ให้กับ Kaisa ที่เดียวแค่นี้ก็ครบแล้วฮะเอาจริงๆ comp นี้เป็น Legend Comp ที่ผมค่อนข้างคิดว่าค่อนข้างเก่งถ้าเราเตรียมไอเทมมาดีครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของ Kaisa เนี่ยถ้านางไม่ได้ไอเทมที่ดีหรือว่าเราไม่ได้มีไอเทมเซตที่ดีของนางเนี่ยนางจะไม่ค่อยเก่งมากครับ Kaisa pure ๆไม่เก่งมาก Kaisa ที่มีของถึงจะเก่ง Kaisa ที่ไม่มีของ pure ๆสองดาวพอใช้ได้อยู่แต่ก็ยังไม่ดีมากครับดังนั้นเราต้องการไอเทมครับจะมีทั้งสายเวทหรือจะมีทั้งสาย เอ ดี ธรรมดาก็ได้ครับจะมีทั้งกุนซูเพื่อให้นางตีเร็วยิ่ง Kaisa ตีเร็วนะครับทุกครั้งที่ทำการโจมตีธรรมดามันจะเพิ่มกระสุน missile ของนางตอนใช้ skill ไปด้วยครับนั่นหมายความว่ายิ่งตีเยอะยิ่งตีเร็วโอกาสที่จะกระจายกระสุน missile ออกไปยิ่งเยอะนะครับถ้าพูดถึง Kaisa ฮอชก็ค่อนข้างดีครับเพราะว่านางทำ damage ได้เยอะนางต้องการโบนัส damage แล้วก็นางต้องการ heal ครับแต่เอาจริงๆเรามี heal จาก สองแสนสาม อยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างพอแล้วแล้วก็ในปัจจุบันครับแทงเยอะผมชอบใส่ Giant Slayer ให้กับ Kaisa ครับเป็นข้อดีที่ว่าไอเทมเซตเนี้ยเราสามารถใส่ให้ตัว carry อะไรก็ได้ต้นเกมไปก่อนก่อนที่จะเอามาให้ Kaisa ครับซึ่งก็จะเป็นวิธีเล่น comp นี้แต่เดี๋ยวเราไปว่ากันกับอีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบสายเวทฮะอันนี้ก็คือมีคนเริ่มมาใส่กันเลยเหมือนกันก็คือมีคาถาฟ้าครับให้ยิ่งสู้นานเท่าไหร่ยิ่งมีเวทเพิ่มขึ้นเท่านั้นบวกกับทั้งเรามีทั้งมหึมาถึงสองตัวแท้งรวมกันสามตัว ยังไม่รวมทาริกแล้วก็เซราฟินที่จะคอย heal คอย support อีก เราจะสู้ได้นานมากๆ ดังนั้นครับคาถาฟ้าจะเพิ่ม damage เวทให้กับ Kaisa ซึ่งนางก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นมากๆ เพราะว่าจริงๆนางเป็นตัวเวท แต่ว่าเราใส่ของ เอ ดี ให้นางได้ตีเร็วๆมากกว่า กับอีกอย่างหนึ่งครับเป็นโมเรโล Kaisa ยิงกระสุน missile เยอะมากๆครับ ซึ่งมันสามารถที่จะตัด heal ศัตรูได้หลายๆตัวพร้อมกันเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าโคตรมีประโยชน์ และเราจะใส่ Guardian Angel ครับ เพราะว่า Kaisa เอาจริงๆ เป็นตัวที่คล้ายๆจิงคล้ายๆทิตาน่า ไอ คิว ลบสองร้อยเหมือนสมัยก่อน ที่มันจะชอบกระโดดไปกระโดดมา ซึ่ง Kaisa ก็จะคล้ายๆกันครับ นางจะพุ่งไปพุ่งมาก่อนที่จะใช้ skill ซึ่งมันจะทำให้เราคาดเดาการเคลื่อนที่ของนางค่อนข้างยากศัตรูก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้านางตายเนี่ย damage มันจะหายไปเกือบหมดเลย กาลิโอที่เป็นแท้งไซออนที่เป็นแท้งกับตัวอื่นเนี่ยมีแค่ไว้ support Kaisa เท่านั้นครับ ดังนั้น ถ้าหากเผื่อนางตาย เราใส่ Guardian Angel ให้นางเข้าไปด้วยครับ เพื่อเป็นการ safety แต่ว่าเอาจริงๆใส่ของทุกอย่างตามนี้ตามที่ผสมได้หมดเลยครับ ส่วนการวางตัวนะครับก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็คือวางตัวด้านหน้าเป็นตัวแท้งแล้วก็มี Kaisa ครับ เอาจริงๆ Kaisa วางตรงไหนก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอก Kaisa มันจะมี skill ที่มันจะพุ่งไปพุ่งมาทำให้หลบมือสังหารก็ได้ทำให้หลบ ซี ซี ก็ได้ ซึ่งแล้วแต่ Kaisa ประจำรอบนั้นเลยครับว่าคุณจะได้ Kaisa โง่หรือ Kaisa ฉลาด บางครั้ง Kaisa ก็จะกระโดดหลบ ซี ซี อย่างฉลาด บางครั้งนางก็โง่ลบสองร้อย ไอ คิว ไปโดนชาโคล้วง ไปโดนคาตาปั่น ไปโดนในที่ที่ไม่ควรอยู่ก็เป็นได้ครับดังนั้นการวางตัวก็จะประมาณนี้แหละครับ วางกองหน้าไว้ถ่วงเวลาให้นานที่สุด กองหลังก็มีไว้ support ครับ เซราฟีนวางสุดมุมก็ได้ ทาริกจะวางสุดมุมก็ได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าจะได้กระจายบริเวณที่ศัตรูจะมาล้วง หรือว่าศัตรูจะมาเดินนั่นเองครับ และอย่างที่บอกนะครับว่า comp นี้เป็น comp Legend ซึ่ง comp Legend นั้นต้องการตังค์มากๆพอสมควรครับ และไม่มีวิธีการเก็บตังค์อะไรนะครับ ที่เดียวกับการออมทองกับร้านอึ้งเฮงหลียังไงล่ะครับ ออมทองกับร้านอึ้งเฮงหลีวันนี้นะครับ เป็นเศรษฐีในวันหน้านะครับรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ในช่องด้านล่าง description ของคลิปเลยนะครับ กาลิโอและไซออนนะครับในปัจจุบันถือว่าเป็นตัวแท้งหรือจะมีคนหนึงเป็น เอ ดี ก็คือกาลิโอนี่แหละ แต่เดี๋ยวไว้ว่ากันที่ดีมากๆครับกาลิโอสามารถแทงได้นาน แล้วก็มี ซี ซี ที่ดีไซออนก็เช่นกันครับไซออนหลังจากที่เป็นตัวทุบทีเดียวหายทั้งทีม กลายเป็นตัวแท้งสามัญประจำบ้านเพื่อนบ้านของทุกคนไปแล้วครับ ดังนั้น เราใส่ของเวทให้กับ Kaisa ใส่ของ เอ ดี ของอะไรพวกนี้ให้กับ Kaisa ที่เหลือของที่เป็นแท้งเกราะผ้าคลุมอะไรพวกนี้จับโยนไปให้กับกองหน้าให้หมดเลยครับ ยิ่งแท้งนานเท่าไหร่ Kaisa ยิ่งฟรีนานเท่านั้นครับ และถ้า late game กาลิโอสองดาวไซออนสองดาว Kaisa สองดาว ชีวิตคุณจะโคตรดีมากๆ เพราะว่ามันจะสู้ได้ดี แล้วก็สู้ late game ได้สบายๆครับ แต่ถ้ามาพูดถึงการเล่น comp นี้นะครับ หรือ comp Legend เราจะใช้การ level up ที่ค่อนข้างยากครับ ก็คือการ level up แบบ Fast แปด การ level up แบบ Fast แปดนะครับ ก็คือการ level up ที่เราจะต้องทำการเก็บตังค์ให้เยอะที่สุด เพื่อไป level แปดให้เร็วที่สุดครับ การที่ชื่อว่า Legend Comp ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า comp นี้มันก็คือ Legend Comp เนี่ย นั่นหมายความว่าตัวละครเกือบทุกอย่าง เกือบทุกตัวในบอร์ดเราเนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นตัวที่ราคาแพงมาก กาลิโอ ห้า บาท Kaisa ห้า บาท ไซออน สี่ บาท เซราฟีน สี่ บาท ซึ่งเป็นตัว late late game ทั้งนั้นเลย ดังนั้นคุณต้องเก็บตังค์ให้ดีๆ แล้วก็ไปเลเวลแปดให้ไวครับ เอาจริงๆจะเป็นการ level up แบบปกติก็ได้ก็คือเล่นไปเรื่อยๆ จะ safe กว่าอาจจะช้ากว่าอาจจะมาสู่ late game ไม่ทัน หรือว่าอาจจะมาพร้อมกับคนอื่นเกินไปทำให้เราไม่ได้เปรียบมากเกินไปหรือว่าต้องมาลุ้นนะครับ ดังนั้นใคร fast แปดเป็น comp นี้ถือว่าเหมาะครับ มีหลายๆคนใช้ comp นี้นะครับเอาเวลกันกระจาย เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จัก comp นี้มาก อาจจะรู้จัก เพราะว่ากูนี่แหละ เหมือนกับฟิโอล่าไง comp นี้นะครับเป็น comp ที่จะมีวิธีเล่น สอง แบบครับ เรามาพูดถึงการวางแสงกันก่อน เราพูดถึงวางตำแหน่งไปแล้วนะครับ แต่ประเด็นคือเราจะได้สองแสงสามครับ ถ้าเราเล่นรอบนี้ก็คือเรามีกาลิโอ มีเซราฟิน แล้วก็มีทาริกครับ จะได้สองแสงถึงสามบวก damage บวก mana แล้วก็มีบวกดูดเลือดนะครับ เวลาได้สองแสงสามซึ่งเราจะให้ Kaisa ยืน ในกรณีที่แสงอยู่ สอง ช่องหลังครับ ตามบอร์ดเลยครับ ถ้าแสงอยู่ สอง ช่องหลังเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ วาง Kaisa ได้หมดเลย นางจะสามารถยืนตรงไหนก็ได้ครับ นางจะโยกย้ายซ้ายขวาพุ่งไปมาก็ได้หมดเลยครับ ขอแค่อยู่ช่องหลัง แต่ถ้าหากว่ารอบไหนนะครับ แสงอยู่ช่องหน้า แล้วคุณอยากเล่น comp แบบนี้ ให้เปลี่ยนครับเป็นกาลิโอแบก comp นี้นะครับจะเป็น comp กึ่งกาลิโอแบกเหมือนที่ผมบอกตอนต้นคลิป กับ comp Kaisa แบกขึ้นอยู่กับแสงที่สองครับ ผมไม่แนะนำให้วาง Kaisa ไว้ด้านหน้าครับ เพราะว่าโอกาสที่นางจะพุ่งอยู่แถวด้านหน้าแล้วไปโดนซีซีโดนศัตรูโจมตีก่อนเนี่ยมีเยอะมาก อย่าลืมครับ Kaisa เป็นตัวสำคัญ หรือกาลิโอเนี่ยเป็นตัวหลักของเราใน comp นี้ครับ comp นี้มี carry ตัวเดียวเหมือนกับ comp จีนเนี่ย carry ตายแล้วจบเลย ดังนั้นครับต้อง save Kaisa ให้ดีที่สุด ถ้าแสงอยู่ด้านหลังวาง Kaisa ได้เลยตรงไหนก็ได้ครับ ขอแค่เป็นด้านหลัง สอง ช่องหลัง ใส่ item Kaisa ตามที่ผมบอก แล้วก็เล่นได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ช่องหน้า เราจะเล่นสายกาลิโอ carry ครับ ไอ อี ติกระจายลาวิปเปอร์ใจแอนก็ใส่ได้หมดเลย ใส่ item แบบ Kaisa ใส่ เอ ดี ก็ได้ครับ กุนซูฮอชหรือว่าจะเป็นใจแอนก็พอใส่ได้ แต่ถ้าเป็นกาลิโอจะชอบแบบ ไอ อี ลาวิปเปอร์อะไรแบบนี้มากกว่า เพราะว่ากาลิโอถ้าติด cri มันจะเป็นตบบ้องหูซึ่งมันจะแรงมากๆ ดังนะครับ ต้นเกมถ้าคุณอยากมา comp นี้อยากลอง หรือว่าคุณรู้ตัวว่าคุณได้เปรียบ คุณสามารถมา comp Legend ได้ ให้ลองดูครับว่าแสงในรอบนั้นเนี่ยสามารถวาง Kaisa หรือว่าวางกาลิโอได้ไหม แล้วก็ค่อยๆเก็บของตามเกมนั้นครับ ตามตัวที่เราจะเล่นเลย ถ้าเป็นกาลิโอกำปั้นอาจจะสำคัญ เพราะ ไอ อี มันค่อนข้างดีกับกาลิโออ่ะ ถ้าเป็น Kaisa ก็ดูว่ามีของเวทเยอะ หรือว่าของแบบ เอ ดี เยอะ ก็มาผสมตามที่ผมมีไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ comp นี้ชอบ augment ส่องแสงมากๆครับ การที่เราไม่ต้องใส่เซราฟินก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าเซราฟินใน comp นี้เนี่ยไม่ได้แบบมี buff อะไรมากเท่าไหร่ที่มันจะเข้ากับ comp เราได้ดีขนาดนั้นดังนะครับ comp นี้ถือว่ามีเซราฟินก็ได้หรือไม่ต้องมีก็ได้ครับ เพราะว่าเซราฟินเป็นแค่ส่องแสงเฉยๆ แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ ซึ่งเราเอาเซราฟินเพราะว่าส่องแสงถึง skill นางจะดี แต่ว่าการที่เราไปใส่ตัวอื่นๆอย่างยูมิหรืออะไรพวกนี้ก็ได้อย่างเจนน่ามันจะมีประโยชน์กว่าครับ ซึ่ง comp เรามันเต็มแล้วอะ และเราต้องการส่องแสงสาม comp นี้เอาจริงๆอยากให้มีส่องแสงสามให้ได้ครับ เพราะว่าการที่ Kaisa ได้ดูดเลือด หรือว่ากาลิโอเองได้ดูดเลือดเนี่ยมันค่อนข้างดีครับ ดังนั้นถ้าคุณได้สัญลักษณ์ส่องแสง คุณได้ส่องแสงฟรีหนึ่งตัว ไปใส่ยูมิ ไปใส่จันน่าเป็นตัว support อื่นๆ เพิ่มขึ้นก็ได้ครับ หรือจะใส่ท้าดวลก็ได้ เพราะว่าใน comp หลักเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีท้าดวลเลย เพราะว่าท้าดวลสอง late game มันไม่ค่อยช่วย Kaisa มากขนาดนั้น แต่ว่า Kaisa นะเป็นตัวที่มีตัว support อื่นๆที่ดี มันจะสู้ได้ดีกว่าครับ แชร์สปอตไลท์อะไรพวกนี้ก็ดีครับผมก็คือเป็นส่องแสงกระจายกระจายจะโคตรดี ถึงจะวางเป็นก้อนๆ แต่มันจะทำให้ทุกตัวได้ส่องแสงสามซึ่งถือว่าโคตรดีครับ ซึ่ง augment ต่อมาที่แนะนำนะครับก็จะเป็นพวก item เพราะ item เราต้องใช้เยอะมากทั้งตัวแท้งแล้วก็ Kaisa เอง หรือจะเป็นพวก augment ที่ให้ตังเรา Rich Get Richer ที่มีตังมากสุดได้ เจ็ดสิบ ก็ได้ดอกเบี้ยเจ็ด Level Up อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกสามัญประจำบ้านอย่างตัดเลือด หรือว่า heal อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีครับ เป็น augment ที่เอามาตัด meta แบบอื่นก็ได้ และหลักการเล่นก็จะประมาณนี้เลยครับ แต่ comp ที่เก่งที่สุดคือ comp Legend ไม่ได้มาได้ง่ายๆครับ เรามาดูต้นเกมกันดีกว่านะครับ ซึ่งขอบอกกันครับก่อนหน้านี้ผมทำคลิปเล่นต้นเกมไปแล้วนะครับ ใครที่อยากดูวิธีการเล่นต้นเกมแบบละเอียด item ไหนดีต้นเกม comp ไหนดีต้นเกม วางตัวแบบไหน ไปดูในคลิปที่ผมทำไว้แล้วได้เลยนะครับ แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตรงสายบนนี้เลย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ต้นเกมนะครับ comp Legend สามัญประจำบ้านเทคนิคเดียวครับ เล่น comp อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณชนะ ถ้าคุณมาทางแพ้โอกาสที่คุณจะมาเล่น comp นี้ถือว่าน้อยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมาทางชนะ โอกาสที่คุณจะมาทางนี้ comp Legend แบบนี้แบบนี้เลย หรือว่าจะเป็น comp Legend แบบอื่นที่มีแต่ตัวทองทองม่วงๆก็ได้ครับ ดังนั้นเล่นอะไรก็ได้ที่เก่งต้นเกมครับ อะไรก็ได้ที่คุณถนัดต้นเกม อาจจะเป็นทหารรับจ้างก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าคุณชนะก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นถือว่าดี แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องเล่นเก่งนิดนึง เพราะว่าทหารรับจ้างต้นเกม ถ้าเล่นไม่ดีใส่ item ไม่ดี มันจะ weak และคุณจะแพ้เยอะ เราไม่ต้องการแพ้เยอะนะครับ ถ้าอยาก safe safe ก็เล่นพวกชิ้นส่วนนักประดิษฐ์ก็ได้ครับ ค่อนข้างโกง แล้วก็ค่อนข้างแบบมีประสิทธิภาพในการเล่นต้นเกมที่ดี จะเป็นถึกทนนักประดิษฐ์ก็ได้ครับ มาสามารถเล่นต้นเกมได้หมดเลย อย่างที่ผมบอกครับ จะเป็น comp อะไรก็ได้ครับ comp โปรดเล่นอะไรก็ได้ครับ ขอแค่ชนะต้นเกม แล้วก็อย่าลืมครับตัว สอง ดาว ต้นเกม ยิ่งเยอะเท่าไหร่จะยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้นครับ จะช่วยให้คุณชนะต้นเกมได้ง่ายขึ้น ซึ่ง comp นี้นะครับต้องการ save เลือด save ตังค์แล้วก็ save เวลาต้นเกมนะครับเพื่อที่คุณจะต้องไปเลเวลแปดให้เร็วที่สุดดังนั้นครับต้นเกมต้อง save เลือดดีๆ แล้วก็เก็บตังค์ดีๆนั่นเองครับ comp นี้จะเป็นเหมือนกับเป็น comp ทดสอบว่าคุณแบบมี basic ของ TFT ดีขนาดไหน เรามาดูข้อควรระวังกันดีกว่าครับ เอาจริงข้อควรระวังไม่มีเยอะมากครับ เอาจริงข้อควรระวังอย่างแรกเลย หรือว่าอย่างเดียวเลยก็ได้เนี่ย คืออย่าตาย ข้อควรระวังอย่างมากก็คือ หรือว่าอย่างน้อยก็คืออย่าตายอ่ะ เพราะว่าถ้าคุณเลือดน้อย คุณจะไม่มีตังค์ไปสุ่ม หรือว่าจะไม่มีเวลาพอไปสุ่มหา Kaisa สองดาว หรือว่าหา Kaisa หนึ่งดาว หากาลิโอ ซึ่งมันจะทำให้ comp นี้เล่นลำบากครับ และที่สำคัญคือถ้าไม่เจอ Kaisa ให้เล่นตัวพวกนี้ครับ อากาลิ หรือว่าเป็นวิกเตอร์ก็ได้ครับ วิกเตอร์ อากาลิ ถ้าเป็น Kaisa สายเวท สามารถใช้ของคล้ายกันได้หมดเลยครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ perfect แต่ก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้อยู่ครับ เอาจริง comp นี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ หลักการก็คือ ไปให้ถึง late game เก็บตังค์ให้เยอะ มีเลือดให้เยอะ แล้วก็หาตัวแบบนี้ก็พอครับ แต่มันจะมีปัญหาคือบางรอบเนี่ย แต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันครับ ดังนั้น comp นี้ต้นเกมกับกลางเกมมีวิธีเล่นหลายแบบครับ คุณจะเล่น comp อะไรก็ได้อย่างที่ผมบอก แล้วก็ขายทุกตัว แล้วค่อยมาเป็นตัวประมาณนี้ก็ได้ หรือคุณจะเล่นอีกแบบครับ ก็คือเป็นแบบ Kaisa กลายพันธุ์สองแสนสามเรา save กาลิโอ เรา save เซราฟิน แล้วก็ทาริกไว้ เรามี สี่ ตัวละ Kaisa อีกหนึ่งตัวเป็น ห้า เราใส่กลายพันธุ์อีกสัก สองถึงสาม ตัวให้มีกลายพันธุ์สาม เราก็จะได้ buff กลายพันธุ์ไปด้วยครับ ซึ่งการทำแบบนี้นั่นหมายความว่าเราสามารถเล่นกลายพันธุ์กลางเกมกับต้นเกมได้ แต่ ผมขอบอกจากใจว่าไม่อยากให้แนะนำให้เล่นกลายพันธุ์ต้นเกมครับ comp นี้ควรจะเป็น comp ของตัวเองเป็น Legend comp ที่ไม่ใช่ comp Kaisa กลายพันธุ์ เพราะว่าในปัจจุบันคนเล่นกลายพันธุ์แม่งเกลื่อนครับ และประเด็นคือกลายพันธุ์มันเล่นง่ายคอกมอกลายพันธุ์มอสฮากลายพันธุ์ล้วนใช้กลายพันธุ์ก็ก็ตามชื่อล้วนใช้คาสดินคอกมอโชกาต้นเกมกลางเกมหมดเลย ซึ่งถ้าหากว่าเราตัวน้อยกลายพันธุ์น้อย แล้วเราจะมา comp นี้เนี่ยซึ่งความจริงเราไม่จำเป็นต้องหยิบกลายพันธุ์แต่เราไปเอากลายพันธุ์ต้นเกมกลางเกม เราอาจจะโดนแย่งตัวละครทำให้กลายพันธุ์เราแบบหนึ่งดาวหนึ่งดาวเต็มไปหมดเลยทำให้เราเสียเลือดแล้วก็แพ้ช่วงกลางเกมครับถ้าคุณแพ้กลางเกม หรือว่าแพ้ต้นเกมคุณจะมา comp นี้ยากดังนั้น ถ้าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไปกลายพันธุ์กับ comp นี้ก็ได้ครับไปเล่น comp กลายพันธุ์เลยก็ได้กลายพันธุ์มอสฮากลายพันธุ์คอกมอหรือจะเป็นกลายพันธุ์ Kaisa ที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือมีแต่กลายพันธุ์อะไรพวกนี้ หรือจะเป็น comp แบบนี้ก็เล่นไปเลยครับแยกกันเลยดีกว่า ไม่อยากให้ผสมกันเพราะว่าเอาจริงๆ comp นี้แทบไม่มีความเกี่ยวข้องกับกลายพันธุ์เลย เน้นความถึกของมหึมา เน้นความบวก buff เยอะๆของสองแสนสามแล้วก็ความเก่งของ Kaisa เนี่ยทำให้คุณชนะกลางเกมกับ late game ได้สบายไปเลย ซึ่งผมว่ามันเก่งกว่ากลายพันธุ์ตรงที่ว่าเรา support Kaisa ตัวเดียวที่เป็นตัว ห้า บาทที่หลบหลีกสูง กับกาลิโอไซออนที่ไม่โดนซีซีแล้วก็แทงโคตรดีเนี่ยมันจะทำให้ comp นี้ชนะ comp กลายพันธุ์ได้สบายๆครับ เพราะว่ากลายพันธุ์เนี่ยมันจะใช้เวลาในการฆ่าแทงค่อนข้างนาน ยกเว้นคุณเล่นคอกมอ ซึ่งถ้าเป็นคอกมอปุ๊บเนี่ย Kaisa จะเร็วกว่า เพราะว่า Kaisa skill ได้รัวกว่า ถ้ามี item ดีๆ กับถ้ามีสองแสนสามนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็น comp ที่สนุก ซึ่งผมก็ได้ลองมาบ้าง แล้วก็ลองใน rank ด้วยก็มีคนหยิบมาบ้าง ซึ่งไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอีกไหม แต่ถือว่า comp นี้เป็น comp ที่จะเป็นพิสูจน์ความเก่งใน TFT ครับ เพราะว่าเป็น Legend Comp ไม่ใช่ทุกคนจะเล่น comp นี้ได้ในทุกรอบ แล้วก็ไม่ใช่ทุกรอบจะให้ทุกคนเล่น comp นี้ได้ ดังนั้นใครได้แบบต้นเกมดี ไฟลุกไฟลุกแบบลุกพุ่งพ่าน ยาวๆอะไรประมาณนี้ตังแบบเป็น สิบ เป็นร้อย สามารถเก็บตังค์แล้วก็ไปเล่น comp นี้ได้นะครับ หรือจะเป็น comp Legend ปกติก็ได้ จะเป็นทหารรับจ้าง เจ็ด หรือว่าจะเป็น comp Legend อื่นๆ ที่แบบมีตัวแพงๆอื่นๆก็ได้ ก็แล้วแต่ครับ แต่ถือว่า comp นี้เป็นอีก choice หนึ่งครับ เพราะว่ามีทั้งกาลิโอแบกก็ได้ Kaisa แบกก็ได้ เพราะว่าสองแสนสามเนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆเลยนั่นเองครับ หากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน